ในการรวบพ่อค้ายาเสพติดรายสำคัญคุณผู้ชมครับแต่ละปีเนี่ยก็ถือว่าจับกุมมาได้เยอะเหมือนกันทีนี้การจับกุมพ่อค้ายาเสพติดเนี่ยโทษมันหนักอยู่แล้วเพราะว่าเป็นขบวนการการค้ายาเสพติดที่ก็มีทั้งลูกน้องแล้วก็รวมไปถึงคุณผู้ชมครับความเสียหายที่มันสูงมากแต่เหตุการณ์นี้ครับตำรวจที่ท่องเที่ยวเกาะพะงันไปจับกุมนะฮะ10ผู้ต้องหายาเสพติดรายสำคัญในพื้นที่หนึ่งในนั้นอย่างที่บอกเป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ประวัติไม่ธรรมดาคุณนั่น
ครับ
เพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยต้องโทษประหารชีวิตด้วยนะ
อ
แล้วก็ปืรากฏว่าเขาโดนลดโทษมาเหลือประมาณ
ม
17 ปีคุณผู้ชมครับเขาเป็นอดีตทหารหน่วยรบพิเศษแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยที่บอกว่าต้องโทษประหารชีวิตเพราะว่าเคยมีคดีฆ่าคนตายด้วยการใช้อาวุธสงครามแหมน่ากลัวเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับหลังจากถูกจำคุกไป 17 ปีพ้นคุกได้ไม่นานครับผันตัวมาเป็นพ่อค้ายาเสพติดซึ่งไม่ต้องห่วงล่าสุดเจ้าหน้าที่จับกุมตัวได้คาหนังคาเขาเลยครับ เนี่ยเหตุการณ์นี้นะครับบุกจับกุมได้พร้อมกับยาเสพติดแล้วก็รวมไปถึงนะครับ ช่วงจังหวะวินาทีที่กำลังเสพยาด้วยเหมือนกันตำรวจท่องเที่ยว 5 กองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวครับต้องขอบคุณจริงๆร่วมกับตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันจริงๆเขาก็มีมาตรการตรวจ โดยรอบเกาะนะฮะคุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงนะฮะก็จะมีหมายมาพอส่งหมายเสร็จปุ๊บเขาก็จะทำการตรวจแล้วก็ไปค้นแล้วก็จับกลุ่มโดยทันทีแต่หมายสำคัญในครั้งนี้ครับมีทั้งหมด10ผู้ต้องหาที่เป็นรายสำคัญเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยเข้าไปสถานที่ในการตรวจค้นเป้าหมายครับที่ชาวบ้านเนี่ยร้องเรียนแล้วก็ร้องทุกข์มาด้วยมีทั้งกลุ่มแรงงานชาวต่างด้าวที่มั่วสุมเสพยาเสพติดก่อให้เกิดความรำคาญแล้วก็ยังเสี่ยงเป็นอันตรายต่อชุมชนที่สำคัญทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของเกาะพะงันด้วยเบื้องต้นเนี่ยจับกุมผู้ต้องหานะครับมีชาวเมียนมาและชาวไทยรวมประมาณ10คนพร้อมของกลางคือยาเสพติดหลังจากนั้นขยายผลการจับกุมเครือข่ายนะครับหนึ่งในนั้นอย่างที่บอกคือนายสมเกียรติอายุ45ปี โอ้โห45ปีนี่คือ โดนจำคุกมาแล้ว17ปีนะคุณผู้ชมไปบวกลบกันแสดงว่าตอนนั้นเองเนี่ย20กว่าๆคุณอั้น
ครับ
ก็คือก่อเหตุการณ์ที่ลักษณะอุกอาจมากๆเลยทีเดียวเขาเป็นอดีตทหารหน่วยรบพิเศษครับถูกจับกุมพร้อมยาบ้าจำนวนหนึ่งสำหรับประวัติอย่างที่บอกใช้อาวุธสงครามแล้วก็ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีโทษประหารชีวิตก่อนที่สุดท้ายเนี่ยนายสมเกียรติจะโดนลดโทษเหลือจำคุกแค่17ปีแล้วก็เพิ่งพ้นโทษได้ไม่นานครับหันมาค้ายาเสพติด ทีนี้ตำรวจก็เลยแจ้งข้อกล่าวหานะครับนั่นคือการครอบครองแล้วก็เสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่1ก่อนที่จะนำตัวนายสมเกียรติแล้วก็พวกอีก2คนนี่คือมีพวกด้วยนะคือมีลูกน้องติดตามห้อยสอยมาเลยทีเดียวไม่แน่ใจเหมือนกันว่าลูกน้องเนี่ยรออยู่ข้างนอกหรืออยู่แล้วหรือว่าเพิ่งไปรู้จักกันในคุกนะเพราะว่า 17ปีก็ถือว่าน่าจะมีอำนาจหรือว่ามีอิทธิพลในคุกอยู่พอสมควรเลยทีเดียวทั้ง3คนเนี่ยถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับนั่นคือมียาเสพติดให้โทษทั้งครอบครองและก็จำหน่ายนะครับตอนนี้เองตำรวจบอกว่า
ครับ
น่าจะยังมีผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็รวมไปถึงเครือข่ายที่อยู่เบื้องหลังแน่นอนครับต้องรอดูว่าจะมีการขยายผลในการจับกุมหลังจากนี้อย่างไรเพราะเชื่อว่าตลอด 17 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่ผมบอกถ้าไม่ไปเจอเส้นทางใหม่ในคุกก็น่าจะมีเส้นทางเดิมอยู่แล้วแล้วก็เตรียมตัวรอต้อนรับหลังจากออกจากคุก 17 ปีเพื่อที่จะมาก่อเหตุอีกครั้งหนึ่งในการผันตัวเองมาเป็นพ่อค้ายาเสพติดรายสำคัญในการจับกุมครั้งนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นของเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวให้ได้เห็นว่าตำรวจท่องเที่ยวนอกจากช่วยเหลือพี่น้องประชาชนดูแลนู่นนี่นั่น1 2 3 4ต่างๆแล้วในวิธีการหรือกระบวนการจับกุมตำรวจท่องเที่ยวก็ทำได้เหมือนกัน
ครับนี่นะครับพูดถึงในท้องที่เกาะพะงันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเองนะครับก็จับกุมไปหลายคดีหลายกรณีนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่มักจะมีชาวต่างด้าวโดยเฉพาะเมียนมานะครับเข้ามาร่วมพัวพันแล้วก็ก่อเหตุกันค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งครั้งนี้ก็มีชาวเมียนมาแล้วก็เป็นผู้ต้องหาคนไทยด้วยรวมทั้งสิ้นประมาณ10รายนั่นเองครับ
ใช่ครับซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าอย่างที่บอกมีข้อหาประหารชีวิตมาแล้วแต่ว่าพ้นโทษออกมาและทำผิดซ้ำซากอีกนะครับจะโดนอะไรอีกไหมเอาจริงๆนะฮะต้องบอกว่าถ้าตามหลักกฎหมายไทยเนี่ยคุณผู้ชมครับรัฐธรรมนูญจริงๆกำหนดไว้เลยคนที่ทำผิดซ้ำซากโทษเนี่ยมันหนักกว่าเดิมอยู่แล้วคุณผู้ชมครับแต่ว่าใน กรณีดังกล่าวเนี่ยด้วยความที่คดีที่เขาเคยโดนมาก่อนหน้านี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคือหมายถึงว่าเป็นโทษฆ่าคนตายมาทีนี้ในการต้องโทษใหม่คือยาเสพติดคุณผู้ชมครับเอาจริงๆก็ต้องรอการฟ้องของเจ้าพนักงานเหมือนกัน
ครับ
ว่าจะมีการฟ้องในข้อหาหนักหรือว่าเบาขนาดไหนแต่ผมเชื่อว่าอีกหนึ่งคำพูดของคนไทยที่อยู่ในใจเลยนั่นก็คือเห็นไหม พ้นโทษออกมาก็ทำผิดอีกแล้วไม่น่าลดโทษเลย
ครับ นั่นน่ะสิครับเนี่ยฮะกฎหมายก็อาจจะเขาเรียกว่าหนักกว่านี้ไหมเข้มข้นกว่านี้หรือเปล่านะครับในการที่จะลงโทษผู้กระทำความผิดนะครับโดยเฉพาะคดีที่มันค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วก็รวมไปถึงอีกหนึ่งข้อหาที่หลายคนอยากจะให้โทษหนักๆซะเหลือเกินก็คือเรื่องของการเมาแล้วขับด้วยนี่นะครับก็เป็นเรื่องของคดีนะครับที่เรารายงานกันในช่วงนี้นั่นเองครับ
ครับ ครับ